นั่นแหละหมาย
เอาหอดใส่ลายตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
แต่ซูโม
ร้านยังวะ
นี่เลย
ร้านยังไง ร้านอีสานหมูเฮาเนี่ยถึงแล้วครับผม อีสานหมูเฮานี่เขาขายเนาะกินทุกอย่างบ่
หมูไผ่
อีสานหมูเฮานี่ร้านอีสานหมูเฮานี่เขาขาย
บ่
เออหมูไฟก็ได้ บาทที่นี่เขาขายเนาะกินทุกอย่างว่าจะวะ
ก็หมูเจ้ามันบ่
เออหมูเฮาหมูเฮาแหม
หมูไผ่
หมูเฮา
หมูเฮาหมดอ่ะ
เออหมูเฮาเบิด
ก็ผมหมูพี่น้องข่อยเนาะค่ะ หมูใด
หมูสาม
แล้วหมูซีอยู่ไส
บอกมึงหลุดเลย
หมูสี่หมูแปด
มึงหลุดเลย
ไอ้ขอถามก่อนนี่ร้านเจ้าเคยมาอยู่บ่ร้านนี้
เคยมา
เขาขายเนื้อกินทุกอย่างบ่
ก็ทุกอย่างอ่ะ
อยากกินผัดเผ็ดงูสิงงูเห่าสิไหม
ผู้สิงก็
เจ้ากินบ่
บ่กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
ก็บ่อยาก
เป็นหยังคือบ่อยาก
ก็บ่กิน
มันเป็นหยัง เป็นหยังคือบ่กิน
ถือ
ถือหยัง
ถือมาโหลดมื้อหลังอย่าเว้าดู อย่าจะถามถือมาเลย